ฮัลโหลครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KV นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น All Star นะ สอนผู้เล่นใหม่แบบเชิงแนวให้คำอธิบายอะไรอย่างนี้ ประมาณแบบคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะ เกี่ยวกับเกมนี้ว่ามันเล่นยังไง คืออะไร อย่างแรกก็คือ ถ้าเรามาเวล1ใช่ไหม คนที่ยังไม่รู้ก็ Inventory ครับ มันจะมีตัว 3 ดาวมาให้เรา 2 ตัวก็คือโกคูกับนารูโตะนะครับ ถ้าแบบเราอยากได้ตัวใหม่ เราต้องรอแบบ เนี่ยตรง reset เราให้กดไปที่ summon มันจะมีตัวมา 6 ตัว มันจะ reset ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับผม แล้วเพชรพวกนี้หาได้จากไหน เพชรพวกนี้ก็หาได้จาก quest นี่ quest นี่ ไม่ก็ใส่โค้ดได้ทางกดประแจแล้วใส่โค้ดไปนะครับผม วันนี้มีแจกโค้ดเก่าๆด้วยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มา แบบไม่ได้ใส่โค้ดอะไรอย่างนี้ครับ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าเกมนี้มันเป็นไง เกมนี้มันก็เป็นแนวแบบ เหมือน ลงป้อมอะไม่ให้ศัตรูเข้าฐานเราได้อะเดี๋ยวผมไปลง story mode ให้ดู มา อันนี้คือ story mode นะ เข้ามาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ มันจะมีด่านนี้มา คือด่านแรกเลย นี่คือด่านหนึ่ง Green Man อะไรเงี้ยครับ ก็เรากดสตาร์ทเลย ถ้าเราไม่มีเพื่อนแล้วรอเพื่อนแล้วเข้ามากดสตาร์ท ไปรอโหลด map รหัสนี้ถ้าถามว่าผมมีตัวต้นเกมไหมผมก็ไม่มีมีโจทาโร่ตัวเดียวอะไม่ไหวแน่นอนอะผมดูทรงอะ ว่าผมก็พยายามนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไง ก็ทำใจ ส่วนเกมนี้มันจะมีอยู่3โหมดนะ ก็คือโหมด Story Infinite กับ เป็นโหมด Tale โหมด Story ก็คือเราจะเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อรับตัว ของแต่ละด่านมาอัปเกรดตัว3ดาวกลายเป็น4ดาว 4ดาวกลายเป็น5ดาว แล้วแต่ตัวที่มันมีให้อัพนะครับผม ส่วนโหมด Infinite Mode เวลาลงอ่ะ ทุกๆ10 wave มันจะได้ EXP มา1ตัว ตอนจบเกมนะ ตอนจบเกม สมมติผมเล่น Infinite ได้40 wave ผมก็จะได้ EXP มัน40ตัวตอนจบเกม EXP เอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้อัพตัวพวกนี้ครับ ให้มันเก่งขึ้นนะ แล้วถ้าเราสมมุติเราแบบเล่นเก่งๆอ่ะ เว็บสูงๆอ่ะ เราติด top board เขาจะแจกไคโดมา แจกไคโดไม่พอแจกเพชร1,000อีก น่าจะรีทุกๆ1เดือนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แล้วก็จะมี Trail Mode Trail Mode เป็นอะไรอ๋อ Trail Mode อ่ะก็คือเป็นโหมดที่เอาไว้แบบ ลงผ่านด่านเป็น map บอสอ่ะเหมือน map บอสลงเสร็จปุ๊บจะได้ตัว5ดาวมาฟรีเลย1ตัวด่านละ1ตัว ตอนนี้ก็จะมี3 Trail มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมี Trail เวล25มั้ง กับเวลอะไรไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูจบเกมเนี้ย เกมนี้ก็แบบ Trail มันก็ลงยากหน่อยนะต้องใช้หัวสมอง กับใช้ดวงเกมนี้ก็ใช้ดวงเยอะหน่อยใครที่แบบ ดวงเกลือๆก็ สุ่มไม่ได้ตัวดีฮะก็จะ ซวยเอา เกมนี้เน้นดวงครับ ใครไม่มีดวงก็ น่าจะเล่นไม่ได้นะผมว่า ดวงกุด <laughs> เปล่านะครับมันสุ่ม6ครั้งมันการันตีตัวหนึ่งเลย5ดาว แบบสุ่มพืชเดียวอะ10ครั้งอะ10แบบสุ่ม10ตัวแต่6ครั้ง อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวงง <laughs> เดี๋ยวผมจะรีบ skip เว็บเลย
อิ่มไหมลูก มีไอ้น่ะมาม่าหม้อไฟฮะ ใช่ปะ
<laughs> อันนี้เรา skip ไปเลย ก็อาจจะมีเสียงรบกวนมีคนมาเดินพูดก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีแบบ บ้านผมมันคนเยอะไปหน่อย วันไหนว่างๆเดี๋ยวผมพาไปอ่านเงียบๆเลยไม่มีใคร วันนี้ก็คนเยอะหน่อยครับก็ขอโทษด้วยมีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ถือว่า ให้อภัยผมเถอะ <laughs> ไปกดยาวๆอัปเกรด เกมนี้มันจะมีตัว powerful ด้วยนะครับ powerful คืออะไร ถ้ามันแบบเนี่ยบนหัวเนี่ย monster มันจะมีเขียนบนหัวว่า powerful คือ powerful อ่ะถ้าเราไม่อัปเกรดอ่ะ มันจะตีไม่ได้ เนี่ยผมอัปเกรดเป็น1มันก็จะตีได้ใช่ไหม ถ้าเรายังไม่ได้อัปเกรดมันก็ตีไม่ได้
อ่ะทำไมไม่เล่นต่อล่ะ
มันก็จะ
ไม่เล่นไม่นั่นต่อเหรอ
แล้วมันก็
ไม่เล่นต่อ
อัพต่อเนี่ยเห็นไหม powerful มาแล้ว ถ้าผมไม่อัพ เนี่ยอ่ะ สมมติโจทาโร่ใช่ไหมอันนี้มันตีตัวหลังไงถ้าผมไม่อัพมันไม่ตีเห็นไหมมันไม่ตี powerful เราต้องอัพไป1ขั้นนะครับมันถึงจะตีเมื่อกี้มาอีกรอบแล้ว <laughs> สงสัยขยันทักจัด เอ้าแล้วผมไปวางบูบ้านทำไมวะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วผมว่า อันนี้บีดผมก็เวล75ไม่รู้ผมมาอัพเป็นทำไมแต่ก่อนมันเก่งไงพอ patch ใหม่ปุ๊บโอ้โหกากทันที ผมก็แนะนำให้ทุกคนไปสุ่มตัวดีๆนะ พวกในอาคาสะอะไรเงี้ย อาคาสะเรนโงคุ เสาหลักลม ประมาณนี้ แล้วก็พวกลูฟี่เนี่ย ลูฟี่มีฮอค เมกุมิน โจทาโร่ก็ยังเล่นได้อยู่นะ เป็นตัว basic ที่คนเอาไว้ลงกัน ถ้ามีอะไร อะไรวะ ชื่อแม่งเรียกยากชิบหาย เรียกว่ากีฬาแล้วกัน ถ้ามีกีฬาครับ แนะนำให้ไปลง Infinite เลยนะ มันจะลงง่ายมากเลย แต่สำหรับผู้เล่นใหม่มาก็ พยายามได้เลยครับ ช่วงแรกๆอ่ะ ผู้เล่นใหม่จะปั๊มเพชรง่ายมาก เพราะว่าถ้าเราทำ damage ตรงเนี้ย มันจะมี quest ไง ทำ damage ครบ มันรับ quest ได้ ได้เพชรมาเอาไปสุ่มตัวโห easy ผมก็จะรีบ skip เลยนะ รู้สึกมันจะ นี่ผมมาสอนหรือผมมาเล่นโชว์วะ <laughs> skip รัวๆ skip รัวๆ ผมก็ ไปเพลงหน่อยละกัน ผมไม่ไหวแล้ว ขายเลย จังหวะเนี้ยต้องขายละ ลูฟี่วะ ระยะก็ไกลอยู่นะ ผมว่าร่างสุดท้ายลูฟี่เกรียนสุดละ damage แรงชิบหาย ต่อยอย่างกว้าง แต่ตัวที่ต่อยกว้างที่สุดในเกมนี้ก็คือตัวใหม่นะ ไอในเรื่องโงกุลอะเอ้ย โงกุลหาอะไรดราก้อนบอล ในเรื่องดราก้อนบอล มาแล้วก็ ยาวๆ skip รีบ skip ก่อน ไหนปุ่ม skip วะ เดี๋ยวโค้ดอะผมจะเอาไว้ใต้คลิปนี้นะ โค้ดแบบทั้งหมดที่ใส่ได้เลย ผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้ทุกคนไปกดดูเอา ไป อัพต่อ อัพ ยาวๆ ใครที่แบบไม่อยากดูตอนผมจบอันนี้ก็สามารถข้ามได้เลยนะ กดกอข้ามไปได้เลย ท้ายคลิปผมจะไปดูเทล แล้วก็ จบคลิปเลย นั่นแหละ มาสอนเบสิกไง ใครที่แบบ เล่นไม่เก่งหรืออยากให้ผมแบกก็ติดต่อผมมาได้เลยนะ ก็พิมพ์ไว้ใต้ล่าง เมนต์นี่แหละ เดี๋ยวผมจะมาอ่าน แล้วเดี๋ยว ผมจะมาเล่นด้วย มาช่วย หรือเป็นภาระไม่รู้ ให้เมนชื่อในเกมนะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า KB เอ้ย KV แบกหน่อย เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็มาแบกนะครับทุกคน เป็นไง ลูฟี่ไม่มี6แขน ยังเฟี้ยวอ่ะ แอนิเมชันการยิงนี่สุดยอดมาก นึกว่าหนอนไส้เดือน ก็ damage ก็842เลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่ามันตีช้านี่ มันตี6วิอ่ะ อ๋อ ไม่โดน ไป skip รัวๆ <laughs> หน้าไททานิเวอร์มาก แบบ โอ้โห สุดยอด เว็บท้ายแล้ว เว็บท้ายแล้ว เอาว่า เว็บท้ายแล้ว จะจบละ จะจบละ ขออัพบีดให้ได้สักตัว มา บีดก็ใช้ได้อยู่นะ แต่เลทมันใกล้เกินอ่ะ ระยะมันใกล้จัดเลยอ่ะ ดูลูฟี่ดิ วงมาเริ่มเทิม บีดวงก็ติดหนึ่ง ก็เว็บ15แล้วนะครับทุกคน เราก็จะ วางตัวไปเรื่อยๆฮะ แล้วเราก็จะ พอเสร็จตานี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาลงเทลนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบมาเล่น All Star ใหม่ๆที่ยังไม่รู้ระบบนู่นระบบนี่เดี๋ยวผมจะบอก basic ให้หมดเลย เดี๋ยวใต้ล่างคลิปผมจะใส่ลิงก์โค้ดไว้ให้ด้วยนะ เป็นลิงก์โค้ดที่แบบ อาจจะเก่าบางอันผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะเอาอันที่ใช้ได้มาให้ ทั้งหมดเลย โค้ดถ้าใส่โค้ดหมดนี่ผมว่าสุ่มได้หลายตัวเลยนะผมว่า โค้ดนี่ได้เยอะเหมือนกัน มา นี่จบตาแล้วมันจะได้ตัวนี้มา แบบสุ่มเอาไปอัปเกรดตัว รอ ไป อันนี้คือเทลที่ผมบอกนะครับ เทลโหมดเป็นโหมดที่แบบเล่น ถ้าเราเล่นชนะเราจะได้ตัว5ดาวมา1ตัวเลยนะ แต่ละด่าน ด่านแรกก็ใช้25ด่าน2ก็อยู่นี่ ด่าน3ก็ขึ้นไป น่าจะมีอยู่3ด่านมั้ง เทล1 25เทล2 35นะ อย่าบอกนะ เทล3 4 5เทล3 4 5นะครับ มันเพิ่มทีละ1 10เวลนะ ก็ถือว่าแจ่มอยู่ มีเทลอื่นปะวะ น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน อย่างที่ผมดูเนี่ยหมดแล้วครับ เราก็ทำการ ลงเลย ดึง เป็นมาริโอเลยฮะ ก็สำหรับคลิปสอนผู้เล่นใหม่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเบสิกง่ายๆ ก็ KV ขอฝาก ช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ Say goodbye โค้ดอยู่ใต้ล่างคลิปนะ อย่าลืมไปดู